ไปเข้าป่ากันครับ เพราะตอนนี้เป็นวิถีใหม่ของโลกนะ ซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นนะนั่นคือวิถีของการช่วยเหลือตัวเองในการกินอยู่ ก็คือการปลูกผักกินเอง หรือการเข้าป่าล่าสัตว์กินเอง เพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วปัจจัย4นะก็คือของมนุษย์เรานะก็คืออาหารการกินยารักษาโรคที่พักอาศัยเครื่องนุ่งห่มเนี่ยมันเป็นปัจจัยพื้นฐานที่เราจะต้องมี ซึ่งทุกวันนี้เราหากันมาได้ เราจะได้พวกนี้คือจากการใช้เงินซื้อ พอค่าครองชีพมันสูงขึ้นปุ๊บเนี่ยคนอยู่กันไม่ไหว ไม่ใช่แค่คนในประเทศแอฟริกาที่ยากจนเนาะแม้กระทั่งคนในประเทศที่เราว่าเขาเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยอย่างอเมริกาเนี่ยเขาก็ไม่ไหวกันเหมือนกันนะฮะพวกค่าอาหารต่างๆเนี่ยมันแพงขึ้นเยอะจนมันเกิดวิถีขึ้นที่อเมริกาว่าคนก็เลยหันมาปลูกผักล่าสัตว์กันพอมาถึงตรงนี้ก็เลยนึกว่านี่แหละเป็นสิ่งที่เคยเขียนหนังสือใครสนใจทักมาก็ได้นะ เดี๋ยวส่งอีบุ๊กไปให้นะ หนังสือชื่อ5สอสร้างสุขวัยเกษียณนะที่ผมเคยเขียนฮะเมื่อสัก5ปีหรือ7ปีก่อนก็จะมีกระแสมาว่าถ้าจะเกษียณเนี่ยจะต้องมีเงินขั้นต่ำเท่าไหร่20ล้าน30ล้านได้ดอกเบี้ยเท่านี้มาใช้จ่ายเดือนเท่านี้ถึงจะพออยู่พอกินด้วยความเห็นของผมว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ต่อให้คุณมีเงินเท่าไหร่เนี่ยแต่เดี๋ยวค่าครองชีพมันก็สูงขึ้นไปคุณก็เสี่ยงอยู่ดีว่ามันจะไม่พอกินวันไหนปีไหนประเทศไทยจะเฟ้อเท่าเวเนซุเอลาอะไรแบบนั้นเป็นพันๆเท่าคุณเก็บไว้20ล้านอาจจะเหลือแค่ค่าแค่แบบเป็น 20,000 แบบเนี้ยมันก็ไม่พอกินอยู่แล้วผมก็เลยเขียนหนังสือไปบอกถ้าจะเกษียณแล้วแบบมีความมั่นคงว่าคุณไม่ใช่ชีวิตที่สลดเพราะเงินหมดแล้วยังไม่ตายแต่ว่าคุณจะมีกินเพราะว่าคุณปลูกผักปลูกข้าวเองอยู่เมืองกรุงก็ปลูกในคอนโดเป็นสวนแนวตั้งถ้าคุณปรับ mindset แบบนี้คุณก็จะเป็นการเกษียณที่มีความมั่นคงจนก่อนที่จะถึงวันตายวิธีเนี้ยเพิ่งเริ่มกลับมาที่อเมริกานะแต่ผมเขียนไว้ตั้งนานแล้วนะเขียนมาขอกันได้ครับ